สวัสดีครับ วันนี้โต้งออนทัวร์พาไปชมความงามของวัดพระแก้วที่ตั้งอยู่ในอำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทนะครับ ตามผมมาเลย เราจะพามาดู มาชมความงามของวัดพระแก้วกันนะครับ ที่มีพญานาคอยู่ด้านหน้า ด้านหลังมีเจดีย์พญานาคชื่อ สุมุหุ สุตนาคี สุมุหุ สุตนาโคนะครับ ภายในวิหาร ที่มีหลวงพ่อฉาย ประดิษฐานอยู่ เป็นที่สักการะของชาวสรรคบุรีนะครับ และพาไปชมด้านหลังวิหารหลวงพ่อฉายนะครับ เป็นที่สงบร่มเย็นเหมาะแก่การมานั่งชมวิว ดูความงามภายในวัด บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้ปกคลุมกันไปหมด สวยงามมากเลยนะครับ ท่านใดที่มาเที่ยวชัยนาทแวะที่อำเภอสรรคบุรี วัดพระแก้วได้เลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ อย่าลืมติดตามโต้งออนทัวร์ด้วยนะครับ